อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดตอนใหม่นะครับ
Image ที่ 35 คอนเสิร์ตมาสเตอร์ทาคุโตะ
โอ้ย
เธอดูเพลียๆนะ
ฮะ ก็คงจะเพลียแหละ นอกจากงานเกี่ยวกับแวนการ์ดโคชิเอ็นโคจังต้องเข้าชมรมการ์ดไฟด้วยนี่นาใช่ไหมล่ะ
อ้าวอ้าวฉันก็อยู่ชมรมการ์ดไฟเหมือนกันนะ
คุณซูนะคะ ไปทำงาน ส่วนของโคจังน่ะไม่น่าจะใช่ละมั้ง
เอ๊ะ
นานๆทีหยุดเรียนบ้างก็ได้นี่
ไม่เอาหรอก วันนี้อุตส่าห์ไม่มีงานแล้วด้วย เป็นนักเรียนก็ต้องไปเรียนสิ ทาคุโตะยังพูดเลยนะ
เห็นคุณหนู สนุกกับชีวิตวัยเรียนแบบเนี้ยดิฉันก็หายห่วงเลยล่ะค่ะ
เฮ้ย ก็คงสนุกแล้วมั้ง
อ๋อ
เอออรุณสวัสดิ์จ้าทุกคน
เห็นโฆษณาของแวนการ์ดโคชิเอ็นแล้วล่ะ สมเป็นไอดอลมาก ๆ เลย
ขอบใจนะ
ผมอยากทดสอบเข้าชมรมการ์ดไฟจังเลยฮะ
อ๋อ
เหมือนกันครับ
คุณโคริน
คุณเซนโด
อ๋อ
อรุณสวัสดิ์ค่ะ
เอออรุณสวัสดิ์ครับ นี่คุณใช่คนที่
ผู้ดูแลของตระกูลทัตสึนากิและคุณหนูโคริน ชื่ออุชิมารุค่ะ
คุณอุชิมารุ อ๋อ
พักเนี่ยคุณหนูโครินดูเหน็ดเหนื่อย เวลากลับไปที่บ้านน่ะ
เหรอ
ส่วนคุณเซนโดเป็นประธานของชมรมที่คุณหนูเชื่อมั่น ยังไงซะ
เออเออ
ดิฉันก็ขอฝากคุณหนูด้วยแล้วกันนะคะ
ฉันก็ขอฝากด้วยนะ
รบกวนหน่อยนะคะ
เออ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 ครับ แปลว่าคุณโคริน งานยุ่งจริง ๆ ด้วย อ๋อ โอ้ยชุดในโฆษณาน่ารักจังเลย
เหรอ ขอบใจมากนะ
อ๋อ
เซโนคุงอรุณสวัสดิ์ครับ
อ๋ออรุณสวัสดิ์ มีคนมาล้อมคุณโครินตลอดเลยอะ
นั่นสิครับ
ทำงานเยอะคงเพลีย น่าจะให้หยุดเรียนบ้างนะ
ช่างมีน้ำใจจริง ๆ นะ แต่สภาพแบบนี้นะ
นี่มันก็ใกล้จะถึงแวนการ์ดโคชิเอ็นแล้วเนอะ
แล้วต้องลงแข่งในฐานะไอดอลด้วยไหมอะ
คุณโครินคงไม่ได้พักง่ายๆหรอกนะครับแบบเนี้ย
เออคือว่าทุกคน
อ๋อ
เออคือ
ผมขอลองบ้างนะ
อ๋ออืม
พวกนายนี่หนวกหูจริงเฮ้ย
เอ้ย ฮะ
อย่าโวยวายตั้งแต่เช้าจะได้หรือเปล่า
เอ้
อุ้ย
ไปเลย
ย
แยกย้ายแยกย้าย โย่
อรุณสวัสดิ์โนกิ
อะไรของเจ้าพวกนั้นเนี่ย
เป็นแค่อิชิดะแท้ๆ
กู๊ดจ็อบเลยล่ะ อรุณสวัสดิ์นาโอกิคุงคุณโคริน
ฮะไอจิชินโก
อรุณสวัสดิ์นะ ถึงแม้ว่าหน้าตาจะน่ากลัวเหมือนกับหมาบ้าเลยแต่ก็เป็นคนที่พึ่งได้จริงๆฝีมือการเล่นแวนการ์ดของเจ้านี่ก็ประมาทไม่ได้ด้วย
Stand up แวนการ์ด
Stand up Vanguard
ตอนแรกต้องไร
เดี๋ยวก่อนอิชิดะคุง
ฮะ
พอเข้า turn ต้อง draw ก่อนสิ
ยาย คือมันต้อง draw ก่อนอย่างนั้นเหรอ
จำได้ว่าตอนแรกบอนนี่ยังเล่นมั่วซั่วอยู่เลยอ่ะ
ก็มันไม่รู้นี่นาโถ่เอ้ย ride Great Composure Dragon
นี่นายน่ะเป็นมือใหม่ไม่ใช่เหรอ รู้ด้วยเหรือว่า unit นั่นใช้ทำอะไรน่ะ
ฉันรู้หรอกนะ ว่าเจ้าตัวเนี้ยจะช่วยให้ฉันรอดจากสถานการณ์หลอยถ้อยนี้ได้ Call Recklessness Dragon skill ทำงาน Counter Blast by ซักรามอน
เป็น unit ที่เรียบง่ายแต่ก็เก่ง มือใหม่เขาไม่ค่อยใช้กันหรอกนะ
ไม่ยอมให้ Great Composure ใช้ skill ได้หรอก จัดการรวดเดียวไปเลย
อิชิดะนาโอกิมี5 damage แล้ว
รับมือ
ภูตน้อยแห่งสายลมฮายาเตะ ลิซาโซเยอร์ริกิ
จบกันสักที
รบกวนหน่อย ฮายาเตะ Thunderstorm Dragon
ฮึบ
ป้องกันได้หมดเลย
ไอจี
อ๋อ
เฮ้ยแวนการ์ดนี่มัน สนุกสุดยอดเลย
อ๋อ อืม
ออกมาลิซาซอเยอร์ริกิ skill ของริกิทำงาน สลับ unit ในแถวหน้ากับแถวหลัง
แถวหน้าเปิดแล้ว
พลังของ Great Composure เพิ่มขึ้นแล้วล่ะ
โอ้ ลุยละ
โล่ที่เปล่งรัศมีมาร์ค Perfect Guard
Drive check ได้ front trigger ปิดฉากเลย Recklessness Dragon ยิ้มอะไรอยู่ได้ล่ะเนี่ย
เอ้ยไม่มีสักหน่อยอะ
อะไรของหมอนั่นน่ะ
สามคนในวงอุลตร้าแรไม่ใช่พี่น้องกันสินะ
เออ
อ้าวเหรอ
จะเข้าไปช่วยยังลำบากเลย
ขนาดตอนพักยังโดนแบบนี้เลยนะ
น่าเป็นห่วงอยู่เหมือนกันนั่นเนี่ย
นี่ นาโอกิคุงชินโกคุง
ฮะ
ว่ายังไงเหรอครับ
มีเรื่องอยากรบกวนหน่อยอะคืออย่างนี้นะ
จัดไปเอาตามนี่ละ
ให้ผมจัดการเองนะครับ
<laughs> รบกวนหน่อยนะ
การ์ดแวนการ์ดซื้อง่ายที่ร้าน C1 9 in B2S แค่ 59 บาท พร้อมเล่นได้เลย
นี่ชมรมการ์ดไฟก็ทำอะไรกันบ้างเหรอบอกหน่อยสิ
เป็นชมรมการ์ดไฟ ก็ต้องเล่นการ์ดไง
ครับ เอาละครับทุกคนที่สนใจเรื่องแวนการ์ด เรามาใช้เวลาช่วงพักเที่ยงของวันนี้ เรียนรู้เกี่ยวกับชมรมที่คุณโครินสังกัดอยู่ชมรมการไฟของพวกเรานั่นเองนะครับ
โอ้ อะไรอีกแล้วเนี่ย
คุณโคริน มานี่หน่อยครับ
เริ่มแรกเลยสิ่งที่เรียกว่าแวนการ์ด
ทำไมแม่คุณโคลินมาอธิบายล่ะ
แล้วมันใช่หน้าที่ไอดอลที่ไหนกันเล่า
ผิดหวัง
มันเป็นหน้าที่ของลูกกระจอกต่างหากล่ะ
ถูกต้องแล้วครับทุกคนหน้าที่ลูกกระ ว่าใครเป็นลูกกระจอกนะ
หารู้ตัวซะแล้ว
อะไรเหรอไอจิ
ตามมาทางนี้เถอะครับ
โอ้ย
ทุกคนตั้งใจฟังให้ดีนะครับ การ์ดเกมที่เรียกว่าแวนการ์ดนี่นะ มีเนื้อหาที่เกิดจากบนดาวสมมุติที่ชื่อว่าเครนั่นเองล่ะครับ เนื่องจากว่าเป็นดาวสมมุติพวกเราจึงไปปรากฏตัวที่เครจริงๆไม่ได้นะ สปิริต ต้องไปที่ดาวเครด้วยกายทิพย์เท่านั้น ในขั้นตอนนี้จินตนาการเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างมากเลย
จินตนาการ
ใช่จินตนาการเป็นสิ่งที่ใช้ตัดสินว่าใครแข็งแกร่งหรืออ่อนแอเลยล่ะครับ
ทำเป็นเก่งเชียวนะแต่ความรู้เกี่ยวกับแวนการ์ดของหมอเนี่ยเป็นของจริง ไม่อย่างนั้นคง
Stand up
แวนการ์ด
ไร มังกรมารเร้นกายมากาสึสตอม
ตอนสู้กันผลคงจะไม่เป็นแบบนั้น ให้ Red River Dragoon Boost แล้วปิดฉากด้วย Restlessness Dragon
นี่เป็นชมรมการ์ดไฟที่เซนโดคุงสร้างขึ้นมา ดังนั้นจะยอมให้มีหมาบ้าแบบนาย อยู่ที่นี่ไม่ได้เด็ดขาด ชิกาซึมิโจมตีแวนการ์ด skill ทำงาน
ยา
ฮายาเตะ Damage check เยี่ยม ได้ front trigger
วิชานินจามังกร Evil Eye Prison
ไม่ได้ผลหรอกนะ เวอร์มิเลียนของฉันพลัง 22,000 วอยมาสเตอร์พลัง 15,000 โจมตีไม่เข้าหรอกนะ
เรื่องนั้นฉันรู้แล้วนะเมื่อบอยมาสเตอร์จบการต่อสู้ สามารถ counter blast และนำ rear guard หนึ่งใบขึ้นมือได้ เลือกชิกาซึมิ skill ของมากัสสตอมทำงานได้
ว่ายังไงนะ
จำเอาไว้ล่ะ เมื่อมี rear guard กลับขึ้นมือแล้ว สามารถ soul blast unit เกรด3เพื่อ super recall unit จากมือได้3ใบยังไงเล่า
ว่าไงนะ
แถม3ใบที่ออกมา พลังจะเพิ่มขึ้น 5,000
ฝากด้วยนะ
เฮ้ย เฮ้ย
มัวเหม่ออะไรอยู่ได้อะฮะ ยังเป็นคนที่พึ่งพาไม่ได้เหมือนเคยเลยนะนายนะ
ว่าไงนะ
ดังนั้นวิธีหาว่าตัวเองเหมาะกับ
โอ้
clan อะไร
ย
คือลองใช้มาหลายๆ clan นั่นเองละ
เมินกันเหรอ
แต่ละ clan ก็จะมีเทคนิคเฉพาะตัวด้วยนะ
เออ โคริน
อืม
มีอะไรเหรอ
ไอจิเขาบอกว่ามิสกิอยู่นี่นะ
เอ๊ะ
เวลาพักมิสกิจะมาอ่านหนังสือที่นี่ตลอดเลยอ่ะ
เออ
เขาก็เลยให้ฉันมาพักด้วย
นี่แอบมองฉันด้วยเหรอเนี่ยไอจิเนี่ย ดูเธอยุ่งๆอยู่นะ
ก็นิดหน่อย
แวนการ์ดโคชิเอ็นล่ะ น่าจะได้แข่งไหม
ต้องได้สิ ฉันเป็นสมาชิกของชมรมการ์ดไฟนะ ต้องลงแข่งพร้อมทุกคน
ถ้าไม่มีเธอสักคน คิดว่าตอนเนี้ย ฉันยังคงไม่ได้เข้าชมรมการ์ดไฟ
Stand up
แวนการ์ด
แวนการ์ด ถ้าฉันชนะ เธอต้องเข้าชมรมการ์ดไฟท์ ถ้าไม่ชอบใจก็สู้ให้เต็มที่แล้วโค่นฉันซะ
Ride เฮกซาโกโนเมกัส พวกพ้องของฉันจะมารวมกันหาเส้นด้ายแห่งโชคชะตา
ฝากหน่อยนะ ดันเทเกา ท่านพี่คะ ใช้ท่านั้นเลย
จ้ะ พร้อมอยู่แล้วล่ะ เยอะ
ยา แต่ฉันยังไม่ยอมแพ้หรอกนะ ถึง turn ฉันแล้ว กาเรตกับวิเวียนโจมตีแวนการ์ด ให้มาร์คบุส แล้วแวนการ์ดโจมตี skill ของบรอนเอเซลทำงาน Superior Call พายุแห่งสนามรบสกรามอน Soul Blast ของสกรามอน draw การ์ดหนึ่งใบ Superior Call อัศวินผู้เพียบพร้อม กาเรต
Imaginary Gift Protect
Twin Drive First Check Second Check
สุดยอด
Double Trigger
เหมือนด้ายแห่งโชคชะตาที่เธอสร้าง มันจะหมดแล้วนะ
ขอบใจมากนะ
ให้อัศวินผู้เพียบพร้อม กาเรตบุส พายุแห่งสนามรบ สกรามอนโจมตีแวนการ์ด
Perfect Guard ด้วยเทพธิดานักสู้แห่งความรักโนกิเอล การโจมตีไม่ฮิตนะ
เนเมียไลออนโจมตีแวนการ์ด ทุกคนฟังทางนี้หน่อย โครินอยู่โรงเรียนมิยาจิ ซุยโกะอยู่โรงเรียนฟุคุฮาระ เรกะอยู่ฟุคุฮาระแผนกมอต้น จนถึงตอนนี้ทั้งสามคนทำหน้าที่ของตัวเองได้ดี
โคจังนะไม่ใช่แค่ตามดูเซนโดไอจินะ แต่ยังตั้งชมรมการ์ดไฟขึ้นมาด้วยล่ะ
เรกะ
<laughs>
<laughs> เหมือนจะถึงเวลา ที่ผมต้องทำหน้าที่ตัวเองแล้ว ในฐานะ concert master ก็อย่างที่พวกเธอรู้ ผู้นำของทัศนกิ รับหน้าที่เป็น concert master กันมารุ่นสู่รุ่น ท่านพ่อ ฮะ ท่านพ่อ
ทาคุโตะ เขายังชั่ว ที่ไม่ใช่เรา
แล้ว concert master ก็จะมีผู้ช่วยเหมือนเป็น rear guard ผู้ที่ถูก call จากตระกูลทัศนกิเพื่อทำตามโชคชะตานั้น ก็คือพวกเธอ Call Walker ไม่มีความทรงจำติดตัวกันมาสินะ เพราะมันเป็นสิ่งที่ไม่จำเป็นสำหรับภารกิจไงล่ะ ผมจะมอบทุกสิ่งที่จำเป็นต่อ Call Walker ให้เอง
แล้วจะให้พวกเราทำอะไรเหรอ
นี่เธอ พูดจากับท่านทาคุโตะให้มันดีๆหน่อยสิ
โอ้ยทาคุโตะยายคนนี้น่ากลัวจังเลย
ต้องท่านทาคุโตะสิ
อย่าเลยทาคุโตะเฉยๆก็พอ ในด้านความภักดีนั้นดูจะไม่มีปัญหา แล้วทางเธอล่ะ ตามแต่นายท่านจะบัญชาค่ะ เหรอ
แต่ว่า concert master คนก่อนๆน่ะไม่เคยออกหน้าขนาดนี้นี่นา ทำไมทาคุโตะจะต้องทำด้วยล่ะ
เพราะว่าอิบุกิโคจิ เขาใช้ unit ที่ผมไม่รู้จักมาก่อน
Docking Deleter เรออน skill ทำงาน
อะไรเนี่ย ดันทเรศ บ้าด้า unit ที่ไร้อยู่โดนดึงออกไปอย่างนั้นเหรอเนี่ย
Delete ดันทาเรียน
ฮะ เอ้ย delete เหรอเนี่ย
ใช่แวนการ์ดถูกลบไปแล้ว นี่คือผู้ยิ่งใหญ่แห่งดาวเครและร่างอวตารของฉัน Docking Deleter เกรออน
ผมจะปล่อยเลยตามเลยไม่ได้ ภัยครั้ง
ครั้งใหญ่ กำลังจะมา สู่ดาวเคร
เอ๊ะ พูดอะไรนะทาคุโตะ ดาวเครนะไม่มีอยู่จริงไม่ใช่เหรอ
อ้าวเหรอ ยังไม่เคยเล่าให้ทั้งสามคนฟังสินะ ดาวเครน่ะมีอยู่จริงๆ
เอ๊ะ
ฮะ ดาวเครมีอยู่จริงเหรอ โคริน ถ้าเหนื่อยจะหยุดเรียนบ้างก็ได้นะ พูดอะไรอีกเนี่ยทาคุโตะไม่ว่ายังไงฉันก็จะไป เหรอ งั้นขอบอกอะไรหน่อยนะ ตอนนี้ใส่ถุงเท้าอยู่ข้างเดียวนะเอ๊ะ จริงด้วย
แล้วก็ลืมกระเป๋านักเรียนด้วย
พูดอะไรหุยลืมจริงด้วย
ที่สำคัญยังใส่ชุดนอนอยู่เลย
เกินไปมั้ง อุ๊ยจริงด้วย อย่างเดียวที่มีพร้อมในมือคือเด็ก ตกลงไปเรียนหรือไปเล่นการ์ดเอ่ย จริงด้วย